บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดเป็นประธานและเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมร่วมฟังพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก กัญชกษัตริย์ สามสิบหก พระคาถา ณ หอประชุมพุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ในวันอังคารที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที ถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ตามคำเชิญของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ที่มีกำหนดจัดงานเทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรติ ระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับการเทศน์มหาชาติจัดเป็นการทำบุญที่สำคัญและมีความหมายมากที่สุดในสังคมไทย เนื่องจากเป็นประเพณีของพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่ปฏิบัติสืบเนื่องมาแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน เพราะมีความเชื่อว่าหากผู้ใดได้ฟังเทศน์มหาชาติแล้วจะได้กุศลแรง และหากใครตั้งใจฟังให้จบในวันเดียว จะได้เกิดร่วมและพบกับพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ ซึ่งจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ส่วนเรื่องราวของมหาชาติชาดกมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพุทธศาสนิกชน เพราะถือว่าเป็นตอนที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร อันเป็นพระชาติสุดท้ายที่ทรงบำเพ็ญพระบารมีครบสิบประการ ก่อนจะทรงตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ ด้วยทานบารมีชั้นสุดยอดที่ยากยิ่ง จึงเรียกว่ามหาชาติ สำหรับกัญชกษัตริย์ประดับด้วยคาถา สามสิบหก พระคาถามีเพลงประจำกันคือเพลงตระนอน และข้อคิดประจำกันคือพรากมีวันพบ จากมีวันเจอ จากการยามเป็นได้เห็นน้ำใจ จากการยามตายได้เห็นน้ำตา การให้อภัยเป็นเพราะได้สำนึก เป็นเหตุให้ลบรอยร้าวฉาน บันดาลสันติสุขแก่ส่วนรวมขณะเดียวกันยังมีข้อคิดเรื่องสีเท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้ผิด บรรพชิตยังรู้เผลอ ความผิดพลาดเป็นเรื่องของมนุษย์ แต่การให้อภัยเป็นวิสัยของเทวดา จะเห็นได้ว่าคติธรรมต่อการดำเนินชีวิตตามหลักพุทธศาสนา โดยเฉพาะคติของการทำบุญให้ทาน การกลับชาติมาเกิดของพระโพธิสัตว์ คือพระเวสสันดร ความเชื่อเรื่องบุญกรรมอยู่ในสำนึกของชาวไทยทั้งสังคม โดยอิทธิพลของมหาชาติชาดก ที่มีบทบาทอย่างสูงในการสร้างบูรณาการทางศาสนา ให้เกิดขึ้นต่อชาวไทยทุกภูมิภาคมาเป็นเวลาช้านานแล้วพระสงฆ์เป็นผู้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อกระบวนการเชื่อมต่อประเพณีหลวงสู่ประเพณีราษฎร์ ทำให้เกิดความกลมกลืนในทางวัฒนธรรม ที่มีพระพุทธศาสนาเป็นสัญลักษณ์แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกัน ท่ามกลางคติความเชื่อในท้องถิ่นที่แตกต่างกันค่ะ ดังนั้นการที่บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดเป็นประธานและเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ จึงถือเป็นการร่วมทำบุญทางพระพุทธศาสนาครั้งใหญ่ ที่สำคัญยังเป็นแนวทางที่บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดยึดหลักมาโดยตลอดค่ะ